EP 2 มาแล้ว ทำการเช็คเอาท์และฝากของให้เรียบร้อย ข้างโรงแรมมีวัดพอดีก็เลยแวะมาไหว้พระก่อน แรกที่เราจะไปกันวันนี้ก็คือหานชานซื่อวัดหนึ่งเลยที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในซูโจวสายมูแบบเราก็ไม่พลาดที่จะซื้อกำไลข้อมือกลับมาด้วย นี่ก็มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเหมือนกันนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เรียกรถไปที่หูชิวต่อ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเป็นที่เที่ยวระดับ 5A สวยมากบอกได้เลยว่านั่งดูไปก็ไม่เบื่อ แนะนำให้ทุกคนลองกินน้ำทับทิมคั้นมือนะคะ อร่อยสุดๆ จากนั้นเราก็จะนั่ง MRT ไปที่ตรงฟังจือเหมินเป็นห้างที่มีของกินแล้วก็ของช้อปปิ้งเพียบและนี่คือมุมฮิตที่เขามาถ่ายรูปกัน ตรงฟังจือเหมินจะติดกับจินจีหูนะคะ เดินมาได้เลย นั่ง MRT ไปกวนเฉียนเจียต่อ มีใครยังจำได้ไหมว่าเนี่ยเป็นสถานีใกล้ที่พักช้อปปิ้งของกินเพียบมื้อเย็นเราก็ฝากท้องกันไว้ที่นี่นะ